สวัสดีค่ะ วันนี้เต้วจะพาทุกคนมาย้อนชมบรรยากาศที่เต้วกลับเมืองไทย จากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมัน ไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในด้วยกันเลยค่ะ วันที่เต้วเดินทางกลับค่ะ เป็นวันที่สองกรกฎาคม เป็นช่วงที่น้องอารันปิดเทอมสองเดือน คือเดือนกรกฎาและสิงหา และเป็นเดือนที่พ่อน้องอารันหยุดพักร้อนหนึ่งเดือนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในสนามบินด้วยกันค่ะ ช่วงนี้คนที่สนามบินเยอะค่ะ เราต้องมาถึงที่สนามบินก่อนที่เราจะเช็คอินประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่มีโควิดมาเต้วไม่ได้กลับไทยประมาณสามปีค่ะ ได้กลับรอบนี้คือแบบดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ น้องอารันก็กลับเมืองไทยเป็นครั้งที่สองค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันข้างบนเครื่องค่ะว่าน้องอารันจะงอแงหรือเปล่าค่ะ
อารันเห็นเครื่องบินใหญ่ไหม ฮะ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะบินแล้วค่ะ ไปค่ะ เดินทางกลับประเทศไทยด้วยกันค่ะ รถขนกระเป๋าใช่ไหมคะ ครับ กระเป๋าที่เราบายบายใช่ไหมลูก
War das Dubai oder was? War das dann nochmal zwischen? Ja. Ach, die Maske nochmal ein bisschen.
Ja, du kannst das gleich abmachen. Aber erst wenn wir oben sind, Schatz.
<laughs>
พอเครื่องเริ่มขึ้นข้างบนค่ะ พนักงานก็จะเริ่มมาเสิร์ฟอาหารค่ะ วันนี้มีเมนูอะไรเอ่ย มีไก่ มีมันฝรั่งบด แล้วก็สลัด เมนูต่อไปคือเค้ก เค้กขนมหวานค่ะ อันนี้เป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
มีขนมปัง
ขนมปัง
แล้วก็มีเนย อันนี้เป็นขนมค่ะ แครกเกอร์ ส่วนอาหารในกล่องนี้คือไก่ผัดขิงค่ะ พอกินอาหารเสร็จอารันก็หลับยาวๆเลยค่ะ พอถึงตอนเช้าเวลาเกือบๆเที่ยงค่ะ
อาหารเช้ามาแล้วค่ะ
ก็มีอาหารเช้ามาเสิร์ฟค่ะ
ขนมปังครัวซอง
มีผลไม้ มีแอปเปิ้ล มีส้ม แล้วก็มีโยเกิร์ตค่ะ น้ำเปล่า มีแยม มีเนย อาหารในกล่องนี้ก็จะเป็นไส้กรอก ทอดไข่ มันฝรั่งแล้วก็ถั่วต้มค่ะ ถั่วฝักยาวต้ม ตอนเช้าๆวันนี้เต้วก็จะดื่มกาแฟค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป วันนี้อากาศแปรปรวน เครื่องตกหลุมอากาศบ่อยค่ะ แก้วกาแฟก็เลยโยกเยกแบบนี้ค่ะ
ครับ สนามบินอยู่ตรงไหนเนาะ เครื่องบินกำลังจะลงเลยเนาะลูกเนาะ นี่เครื่องบินกำลังลงเลยอีกเก้านาที ลุงหนึ่งรอรับแล้ว เครื่องกำลังแบบ ร่อนลง ลดความสูงลง Wo ist Flughafen du gesehen? สนามบินอยู่ไหนนะลูกดูสิมี Flughafen อยู่ไหนเนี่ย คลองน้ำ อันนี้อะไรนะ รถไฟฟ้า แม่มีเห็นบ้านแม่แบมไหมคะ เห็นบ้านแม่แบมอยู่ข้างล่างเนี่ยหลัน ร้านบ้านแม่แบมอยู่ข้างล่างเนี่ย อลันเครื่องบิน เครื่องบินดู จะจอดแล้วลูก เห็นไหม เครื่องบินจะลงจอดแล้ว Flughafen อลัน Vorsicht อลัน Vorsicht ตุง เย้ ถึงแล้ว ลงดินแล้ว ลงแบบนุ่มมาก ไม่ได้ยินเสียงล้อเลย อืม
กรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อยและสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับ เมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะโปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้ กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านก่อนลงจากเครื่อง ท่านสามารถรับกระเป๋าได้ที่สายพานหมายเลข หก การบินไทยและ Star Alliance ร่วมกับสายการบิน ที เอ พี Portugal กัปตันธรรมศักดิ์และลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีก ท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางของการบินไทยได้ที่เว็บไซต์ thaiairways ดอท คอม สวัสดีค่ะ
ครับ อลัน
Ladies and gentlemen, we have now landed at Suvarnabhumi Airport.
อลันชอบไหมอลันชอบขี่ เครื่องบินไหม
For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been turned off.
สนุกไหมลูก
Be careful when opening the overhead locker to protect yourself and other passengers from possible injury. Please check your belongings and travel documents before leaving the aircraft. You may claim your baggage at carousel number six. Thai Airways International and
การบินไทย สนามบินสุวรรณภูมิ อลันอยากให้ตากับยายมาขี่ด้วยไหม เดี๋ยวเราจะไปรับกระเป๋ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับกระเป๋ากันค่ะ จากสายพาน นี่เรากำลังรอรับกระเป๋าค่ะ กระเป๋าเดินทางสามใบค่ะ รอกระเป๋าสีชมพูกับสีดำ สามวัน ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินทางไปโรงแรมกันต่อค่ะ เพราะว่าเต้วจะพักที่กรุงเทพประมาณสามวันแล้วค่อยกลับร้อยเอ็ดค่ะ ขอบคุณพี่ชายพี่หนึ่งแล้วก็พี่แหม่มพี่สะใภ้ที่มารับที่สนามบินแล้วก็พาไปส่งที่โรงแรมค่ะ เต้วดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้กลับเมืองไทย ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ